บรรยากาศล่าสุดวันนี้วันที่ 10 เมษาพี่น้อง อีก 2 วันพี่น้อง อีก 2 วันเขาก็จะเริ่มจัดสงกรานต์กันแล้ว บรรยากาศอยู่ที่สีลมพี่น้อง หรือว่าอยู่แถวประตูน้ำพี่น้อง หรือว่าอยู่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์นั่นเองพี่น้อง นี่นะ ตอนนี้บรรยากาศเขาเริ่มจัดเวทีกันแล้วนะ ตั้งแต่นู่นเลย แต่นู่นมาถึงนี่เลย และต่อไปเขาก็จะปิดถนนนะพี่ๆ ปิดถนนแล้วก็ให้ผู้คนเล่นกันอยู่ในถนนเลยนะคะพี่ๆ อันนี้ก็คือจะเป็นห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ เป็นห้างสรรพสินค้าใหญ่ที่สุดในกรุงเทพก็ว่าได้นะคะพี่ๆ ตอนนี้ก็พาพี่สาวมาเดินทางมาซื้อโทรศัพท์นะคะพี่ๆ ก็เลยพาพี่ๆมาอัปเดตบรรยากาศอยู่ที่นี่นะคะ ไม่ได้มานานแล้วค่ะพี่ๆ ฝั่งนู้นก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้า BTS นะคะ สายสีลมนะคะ เอ้ยไม่ใช่ สถานีสีลมนะคะ ไม่ใช่สีลมสิชิดลม โอ้ไม่ได้มานานแล้วพี่ๆ ไม่ได้มานานแล้วมั่วแล้วพี่แรง มั่วแล้วมั่วไปหมดแล้วตอนนี้ เขาเรียกสถานีชิดลม ไปสีลมได้ไงก็ไม่รู้ สีลมกับชิดลมมันคล้ายๆกันไง อันนี้คือถนนก็ผู้คนก็เดินเข้าห้างกันแบบเยอะมากๆพี่ๆ เป็นไงพี่แรงรู้สึกอึดอัดไหมหรือว่าสวยดี บรรยากาศสวยใช่ไหมคะ พี่เขาบอกว่าสวยนะคะพี่เขาไม่เคยมาแถวนี้ ก็เลยพาพี่เขามาซื้อโทรศัพท์ด้วยแหละ ไปทางนี้ นู่นไปทางนู้นตรงไป ประตูน้ำใช่ ใช่ อันนี้คือเป็นป้ายชี้เข้าตรงนี้ ป้ายตรง อันนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้ อันนี้เขาเรียกอะไรพี่แพนแพ็กทินัมใช่ไหมแพ็กทินัมแพ็กทินัมก็ตรงไป แล้วก็จะมีแยกอะไรนะโน อะไรอะโนโวเทคเหรอ อ่านไม่ออกนะเออแยกประตูน้ำไป ก็แยกก็ไปตรงนี้แหละเนี่ย ตรงที่เป็นสกายวอล์กอ่ะ ก็แยกประตูน้ำใช่ ก็ตรงไปตรงไปตรงไปแล้วมันจะมีคำว่า แยกประตูน้ำก็เดินตามเส้นทางอันเนี้ยสกายวอล์กนี่ให้สุดเลย
เนี่ยเดินไปก็เดินตรงข้างบนแล้ว
ใช่ ตอนนี้ก็ได้ของ ทุลุงทุลังนะคะพี่ๆ ได้ เป็นไง สะดวกสบายเนาะบ้านเขา เห็นแล้วก็อยากมีคือเขาคือกันเฮา แม่น สงกรานต์นี่ผู้คนเต็มพี่เอิ้นในอันนี้นี่ในทางนี่ฮะ ในทางที่เฮาย่างนี่เต็มบ่ว่าอยู่เทิงหรือว่าถนนนะเต็มอีหลีหรอ ข้อยบ่เคยมาดอกแต่ว่าข้อยเบิ่งใน คลิปผู้อื่นหั้นนะหลายอีหลีหรอว่า บ่ฮู้คนมาแต่ไสแบบมาร่วมโตกันหั้นนะอยู่นี่จุดนี้หั้นนะ
สถานที่ท่องเที่ยวอะ
เออเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแม่น
แบบเขาเที่ยวแต่เฉพาะสงกรานต์แม่นบ่
แม่นคนก็เลยแบบมาหลาย
เที่ยวเฉพาะสงกรานต์เขาเปิดนะ เขาเปิดแบบ แบ็คอีหยังวะเปิดอีหยังวะ
เป็นป้ายรถเมล์นำนะ ป้ายรถเมล์เห็นบ่เขาท่ารถเมล์ รถเมล์แท็กซี่ แต่ก่อนเขาบ่ได้เฮ็ดเด้อันนี้นะ พี่น้องแต่ก่อนเขาบ่ได้เฮ็ดอันนี้นี่ๆๆเขาเอิ้นอิหยังก็ เส้นทางตรงนี้นะพี่ เขาเอิ้นหยังก็พี่ธงบ่หรืออิหยังเขาบ่ให้ผู้คนกลับรถมั่วทั่วเด้เห็นบ่ แต่ก่อนนั้นยังบ่มีอันนี้เขาเพิ่งเริ่มเฮ็ดนี่ เขาให้กลับรถแต่ตรงนั้น ลักๆลักลายๆแดงๆนี่ค่ะ เห็นบ่พี่น้องนี่ๆๆเส้น เขาเฮ็ดใหม่เด้
มีทางรถมันมาทางนี้เนาะแต่รถทาง
แม่ มันที่ไปเขาไปแบบ เขาว่าจะไดก็แซงถนนคนอื่นหั่นนะเลนผู้อื่นหั่นนะ เลนไผเลนมันแบบนี้เขาบ่แยก เขาแบบไปแบบไปมั่วไปทั่วเลย
แม่นแถวนี้นะบ่วางสองตึกกันแม่นแผ่นดินไหวนะก็เจ้าไทย
แม่นๆที่เขาวิ่ง
มาแบบ
แม่นเขาถ่ายจากตึกสูงพุ่นล่ะ น่าจะถ่ายจากตึกนั่นแหละคิดว่า แล้วมันมีตอนช่วงแผ่นดินไหวเด้พี่น้องคน เห็นแล้วเนาะในคลิปนึงนะ วิ่งออกมาเต็มถนนคิดว่าหมดอะนะ <laughs> คนหลายอะนะคิดว่าหมดไปย่างไปตรงนั้น ป่าเราเฮ็ดทำความสะอาดนะมีแม่บ้านก็เฮ็ดความสะอาดตลอดเนาะ เส้นทางนี่ ย่างไปเบิ่งตรงนั้นตรงนั้น ย่างไหม นี่จุดนี้ ตอนนี้เขาเริ่มแบบ เริ่มจัดเวทีกันแล้วพี่น้องนี่เห็นบ่ เริ่มจัดเวทีกันแล้วนะเมษาแล้ว เมษาแล้ว สองฝั่งข้างทางก็จะมี รถมีถนนแบบนี้ล่ะพี่ๆก็มีแม่ค้าพ่อค้า ขายสินค้ารู้สึกว่าพื้นมันสั่นนะเว้ยเนาะ รู้สึกมันขยับอ่ะ มันไม่ใช่
แล้วรถมันวิ่งแล้วอ่ะแล้วรถวิ่ง
เอ้า จริงนะถ้าคนขึ้นมาแบบเล่นสงกรานต์เยอะนี่กลัวนะไม่กล้าขึ้นนะตรงนี้นะ กลัว
มันจะถล่มลงมา
ขยับมานี่นะ <laughs> รู้สึกว่ามันวิววิวยังไงไม่รู้
ได้
ฮะ <laughs> พี่เขากลัวนะพี่
ก็ผมวิ่งไป
ก็กลัวเหมือนกัน นี่นะรู้สึกว่าคนไม่ค่อยเยอะนะคะพี่ นะคะเพราะว่าคนเขาเข้าไปในห้างกันหมดนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วง
เราขายเสื้อสงกรานต์
หน้าร้อนนะคะพี่หน้าร้อนเนาะคนก็เลยแบบเข้ากัน ในตึกกันหมดนะคะเข้าไปตากแอร์อะไรกันแบบอย่างนั้นอ่ะเขาไม่ค่อยอยู่ข้างนอกกันหรอกนอกจากช่วงเย็น นะเขาจัดระเบียบให้พี่แท็กซี่ก็เข้าไป ช่องนั้นเนาะ แท็กซี่รถเมล์เอ้ยรถเมล์ก็เข้าไปเนี่ยพี่ เนาะรถเมล์ก็เข้าไปในช่องนั้นเหมือนกัน
แต่ถ้ารถส่วนตัวก็ไม่เข้าไปเพราะว่าเขาไม่ได้รับคนโดยสารไง
อ่า ใช่ใช่ใช่ เฉพาะแท็กซี่กับอะไรพี่ รถเมล์เนาะ วินก็เข้าเนาะพี่
ใช่เข้า
ส่วนรถแบบส่วนตัวอะไรนี่เขาไม่เข้า
ตุ๊กตุ๊กเลยไหมมีตุ๊กตุ๊กด้วย
มีตุ๊กตุ๊กด้วยอ่าใช่ใช่ ตุ๊กก็เข้า รู้สึกว่า ย่ายนี่อ่ะ เขาเลี้ยวเข้า อะไรนะเข้าตึกเข้าอะไรที่ทำงานเขาเยอะเนาะ มันก็เลยแบบเห็นไหมแบบเนี้ยพี่
ไป
มันเลี้ยวออกซ้ายเลี้ยวออกขวากัน
ดูมองรถแล้วก็ ตาลายค่ะ
นักท่องเที่ยวนะคะวันนี้ ก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้พี่ไร มาดูฝั่งนี้กันนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแยกประตูน้ำนะคะไปฝั่งนี้นะคะ อ๋อป้าก็ทำความสะอาด ป้าแม่บ้านทำความสะอาดอยู่นะคะ นักท่องเที่ยวก็ไม่เยอะเท่าไหร่
ไปหาส้มตำกินไม่ได้
ไป เริ่มตั้งเวทีแล้วนะคะพี่ๆ อยู่ที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ นี่นะคะ ไป ลงฝั่งนี้กัน อ๋อมีเสื้อผ้าด้วยนะคะข้างล่าง สำหรับคลิปวันนี้ก็จะขอปิดไว้แค่นี้นะคะสำหรับคลิปที่ไป มาอัปเดตสถานที่ที่เขาจะจัด งานเทศกาลสงกรานต์กันนะคะพี่น้อง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะ